สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนูในเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ การทำนายครั้งนี้ก็จะเป็นการทำนายโดยกว้างค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นก็ดูดวงเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ ไม่สามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจได้นะ ถ้าต้องการการตัดสินใจตาลแนะนำว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ วันนี้จะมี Sound Effect เป็นเสียงฝนนิดนึงนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลย เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ คือ Queen of Wands นะคะ มี Page of Cups ค่ะ The Chariot นะคะ มี 5 ดาบนะคะ 4 ดาบค่ะ The Devil นะคะ มี 6 ถ้วยนะคะ Emperor ค่ะ 7 เหรียญนะคะ ใบสรุปสุดท้ายเป็น Page of Swords ค่ะ เดือนนี้ลูกตาลมองว่าจะเป็นเดือนที่คุณได้ลงมือลุยงานทำในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ด้านการงานและการเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา The Emperor ขึ้นมานะคะ คุณจะมีภาวะในการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงค่ะ อาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ ด้านนะคะ 6 ถ้วยขึ้นมา ลูกตาลมองว่าอาจจะมีได้กลับไปทำงานเก่าๆอะค่ะ หรือเจอคนในวงสังคมเก่าๆก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าอันเนี้ยอาจจะมาช่วยเหลือเรื่องการงานได้ค่ะ 7 เหรียญขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว อะไรที่เคยทำไว้เนาะก็จะส่งผลถึงปัจจุบันได้นะคะ การเงินคุณอาจจะต้องรับภาระในการบริหารจัดการเงินนะคะ เงินตกเบิก เงินคงค้างอะไรไว้อะค่ะ ก็เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับคืนมานะคะ The Devil ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณอาจจะทำงานค่อนข้างหนักเนาะจนปลีกตัวไปไหนไม่ค่อยได้อะค่ะ ค่อนข้างปลีกตัวไปได้ยากเลย 5 ดาบเนาะ ลูกตาลมองว่าคนที่เคยรับปากที่จะช่วยเหลือหรือว่าทีมงานน่ะ ก็อาจจะแบบหลีกลี้หนีหน้าไปอะค่ะ Page of Cups ขึ้นมา บางทีมันอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นอะไรที่แบบ กระทันหันเนาะ อยู่ดีก็มีงานใหม่ๆ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะคะ Queen of Wands กับ Chariot ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาดเนาะ มีแผนงานชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ คุณรู้ว่าคุณน่ะจะแก้ไขปัญหาอย่างไรอะค่ะ เดือนนี้ถึงงานจะหนัก ถึงมันจะเป็นสิ่งที่คุณน่ะไม่เคยทำมาก่อน แต่ลูกตาลเชื่อมั่นว่าคุณจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้ค่ะ 4 ดาบขึ้นมานะคะ ลูกตาลยังมองว่าคุณต้องใช้เวลาในการทบทวนแล้วก็ตั้งสติให้ดีนะคะ ใบสรุปขึ้น Page of Swords อะค่ะ ลูกตาลมองว่าชาวราศีธนูคุณก็เป็นคนธาตุไฟอยู่แล้วเนาะ มุ่งมั่นตั้งใจมากๆอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพอคุณเป็น Mutable อะค่ะ คุณก็จะแบบปรับตัวค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว อะไรเข้ามาคุณก็รับมือได้ ไพ่เด็กขึ้นมานะคะ มันยังบ่งบอกว่าคุณยังขาดประสบการณ์นะ มีโอกาสอยากให้ลงเรียนคอร์สอะไรสั้นๆนะคะ เพื่อส่งเสริมเรื่องการงานนะคะ หรือว่ารับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ใหญ่หรือว่าคนในแวดวงเดียวกันได้นะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังในเดือนนี้ให้มากนะคะ ก็คือเรื่องของการสื่อสาร ระวังเรื่องคำพูดคำจาเนาะด้านการเงินนะคะ The Devil เข้ามาค่ะ ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินไว้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปในทิศทางที่ผิด ใช้ไปกับการพนัน กินเหล้ายาเสพติด หรือว่าระวังเรื่องโดนหลอกโดนโกงนะคะ หรือว่ามีหนี้สินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนมันอาจจะเป็นการเหมือนกับลงทุนในแบบใช้เงินเยอะอะค่ะ แต่ว่าเงินน่ะมันอาจจะยังไม่ได้กลับมาได้เร็วเนาะ5ดาบขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ลูกตาลอยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยเนาะ โดยเฉพาะเรื่องของคนที่เคยแบบสัญญาว่าแบบจะเอาเงินมาให้เนาะ ระวังพวกแชร์ลูกโซ่ การหลอก การลงทุนอะไรต่างๆอะค่ะ เพราะขึ้นมา2ใบกันต่อเนื่องเนาะ เวลาลงทุนอะไรอ่ะก็อยากให้เรามีความรู้ในเรื่องนั้นๆเป็นทุนเดิมนะคะ แล้วก็ดูความเป็นไปได้ด้วย ถ้าผลตอบแทนมันเวอร์วังอลังการเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าไม่ใช่ของจริงนะคะ อาจจะมีการถอนหุ้นก็ได้นะ4ดาบขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้คุณนิ่งตั้งสติไว้นะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปได้ค่ะ คุณจะทำอะไรคุณก็ทำได้ค่ะ แต่อยากให้ระมัดระวังเรื่องการพูดจาเนาะ ระวังการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆค่ะ บางทีอ่ะคืออยากให้ควบคุมอารมณ์ ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียการใหญ่หรือว่าเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบได้นะคะ ด้านการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้คะแนนออกมาค่อนข้างดีเลยนะแต่เป็นซะช่วงเดือนนี้ซะอีกที่อาจจะมีอะไรอ่ะมาดึงดูดความสนใจออกไปนะคะ อาจจะเป็นการติดเพื่อนติดเกม หรือว่าใช้เวลาไปในทิศทางที่ผิดก็ได้นะคะ งานกลุ่มอ่ะระวังกลายเป็นงานเดี่ยวนะ <laughs> เหมือนกับทำคนเดียวนะชาวราศีธนู แต่ว่าคุณเป็นคนฉลาดอ่ะ เด็กๆเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ปรับตัวเก่งนะ ดึงสติกลับมานะคะ อ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ จริงๆอ่ะพี่ลูกตาลมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าเดือนนี้ที่อยากให้ระมัดระวังพิเศษนะคะ คือการคำพูดคำจาเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ทะเลาะกับคนรอบข้าง บางทีอ่ะมันเคยเจออ่ะ คือแบบบางทีแค่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่วิธีการอ่ะมันผิดไงคะ พูดอะไรเนี่ยมันก็ต้องดูกาลเทศะด้วยอ่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะคนจะมองว่าเราดื้อเราเอาแต่ใจ จริงๆมันก็ อย่างนั้นแหละเนาะ <laughs> แต่มันปรับกันได้นะคะ เรื่องแบบนี้ค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดนะ มีโอกาสที่จะเจอสายฝอได้นะเนี่ย <laughs> ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ประสบการณ์มากกว่า หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าจะเป็นราศีกรกฎ ราศีพิจิกก็ได้ค่ะ แต่ energy เดือนนี้มันดูขึ้นมาไม่ค่อยดีเนาะ ขึ้น The Devil เนี่ย ลูกตาลเลยอยากมองว่า มันเป็นภาวะ ที่แบบจะเจอแบบโสดก็โสดไม่จริงอะทีเนี้ยคือถ้าถามว่าคุยก่อนได้ไหมอะคุยก่อนได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งลงลึกเข้าไปนะคะ6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคนรักเก่าก็มีโอกาสที่จะกลับมาหานะคะแต่คุณรู้แก้วอยู่แล้วล่ะแต่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยไม่น่าจะกลับไปหาเขาได้นะคะคนมีคู่เดือนนี้อะค่ะอยากให้ใช้ความเป็นผู้ใหญ่เอาเหตุเอาผลมาคุยกันนะคะ The Devil ขึ้นมาค่ะมันอาจจะมีภาวะหลงผิดเนาะระวังเรื่องมือที่3ไว้ด้วยแล้วกันค่ะอาจจะเป็นทางคุณหรือทางเขาก็ได้ทั้งนั้นนะแต่ไพ่ใบหนึ่งอะค่ะมันแปลได้หลายความหมายมากๆอาจจะเป็นแค่ภาวะติดงานจนไม่มีเวลาให้กันก็เป็นไปได้นะคะคือครั้งนี้มันเป็นการทำนายโดยกว้างเนาะฉะนั้นก็อย่าเอาเก็บไปแบบทะเลาะกับคนที่คุณรักนะคะ Queen of Wands ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าคุณรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าจะจัดการ สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันทำยังไงดีถ้าจะต้องการไปต่อเนี่ยจะต้องแบบคุยกับแฟนของคุณยังไงเนาะถ้าคุณวางแผนมีลูกนะคะเดือนนี้มีโอกาสอยู่นะคะไพ่เด็กขึ้นมา2ใบเลยนะคะแต่ตามมองว่าอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเข้ามาช่วยหน่อยเนาะและที่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์นะคะคือการพูดกันเนาะอย่าใช้อารมณ์บางทีแบบสะบัดบ๊อบใส่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่ไงบางทีเราก็ต้องแบบลดลาวาศอกกันบ้างเนาะแบบคุยกันดีๆอะค่ะนะคะเรื่องสุขภาพนะคะอยากให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะนั่งนานก็ระวังจะปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะออฟฟิศซินโดรมละกันค่ะประมาณนี้เนาะในส่วนของการทำบุญค่ะถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยแนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะแล้วก็ บ้านพักคนชราได้นะคะแล้วก็สถานบำบัดค่ะอาจจะเป็นวัดถ้ำกระบอกเนาะวัดพระบาทน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แบบ เขาบำบัดแล้วก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการทำบุญน่ะทุกอย่างดีหมดขอให้ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ทำตามกำลังของเราที่มีทำตามแนวทางศาสนาของเราก็ได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ